เรียนครับเราจะเข้ามาดูเรื่องของฟังก์ชัน exponential logarithm ต่ออีกนะครับหลังจากที่หลายตอนที่ผ่านมาก็เรียนเรื่องเลขยกกำลังกับเรื่องของรากนะครับ คราวนี้จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน exponential ครับเรียนครับ มาดูความหมายที่ว่าฟังก์ชัน exponential นั้นคืออะไร ก็บอกว่าฟังก์ชัน exponential คือฟังก์ชันที่เขียนอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ y กับ x นั้นเป็นตัวแปรใดๆ ส่วน a นั้นไซคือจำนวนจริงซึ่งต้องมากกว่า0และต้องไม่เป็น1ด้วยเรียนครับและก็ต้องไม่เป็น1ด้วย เรียนครับยกตัวอย่างให้เห็นจริงนะครับเช่นสมมุติว่าครูมี y นะครับเท่ากับ3ยกกำลัง x อย่างนี้เป็นต้น ไอ้สมการอย่างเงี้ยเรียนครับ y กับ x เนี่ยมันเป็นตัวแปรเห็นไหม y กับ x นี่เป็นตัวแปรส่วนไอ้ข้างล่างนี่เป็นจำนวนจริงเป็นจำนวนจริงก็คือเป็นตัวเลขธรรมดาและไอ้ตัวเลขธรรมดาข้างล่างเนี่ยต้องไม่เป็น1ไม่เป็น0แล้วก็ไม่เป็นลบด้วย ตัวเลขข้างล่างนี้ต้องไม่เป็น1ไม่เป็น0ไม่เป็นลบด้วย ไอ้สมการที่เขียนอยู่ในรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกมันว่าเป็นฟังก์ชัน exponential โอเคนะเรียนนะเอ้าเรียนครับ ในหนังสืออยู่ตรงไหนไม่รู้เรียนรูดลงสีไปก่อนละกันนะครับระบายสีไปก่อน ทีนี้เนี่ยเรียนครับเกี่ยวกับไอ้ฟังก์ชัน exponential เนี่ยนะครับมันมีสิ่งที่เรียนต้องระแวดระวังอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตัวเลขที่เป็นฐานอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือ a ในสูตรเนี่ยเรียนครับมันจะต้องไม่เป็น1ไม่เป็น0แล้วก็ไม่เป็นลบนะถ้าไอ้ตัวเลขข้างล่างเป็น1เป็น0เป็นลบจะไม่ใช่ฟังก์ชัน exponential ทันทีนะ จะเป็น exponential ของแท้เนี่ยนะครับไอ้ตัวเลขข้างล่างที่เป็นฐานเนี่ยต้องไม่เป็น1ไม่เป็น0ไม่เป็นลบอันนี้หมายเหตุไปด้วยครับสำคัญสุดๆสำคัญที่สุดครับเรียนครับ หากเป็นเช่นนั้นไหนลองดูโจทย์ตัวอย่างบนกระดานครับ1 2 3 4 5เขาถามว่าอันไหนเป็นฟังก์ชัน exponential บ้างอันไหนเป็น exponential บ้างเรียนครับคุณถามว่าไอ้ y เท่ากับ3กำลัง x นี่เป็น exponential ไหมครับเป็นไหมเป็นไหมเป็นเพราะฐานของมันไม่เป็น1ไม่เป็น0แล้วก็ไม่เป็นลบจริงไหมครับเรียนครับ อันที่สองนี่ถามว่าเป็น exponential ไหมครับก็เป็นเพราะว่าฐานคือ1ส่วน2ก็ไม่ได้เป็น1ไม่ได้เป็น0และก็ไม่ได้เป็นลบจริงไหมครับไอ้อย่างเงี้ยเป็น exponential แต่พอมาอันที่3นี่เป็น exponential ไหมเรียนเป็นไหมเป็นไหมเป็นไหมอันนี้ไม่เป็นเพราะว่าฐานเป็น0อันที่4นี่เป็น exponential ไหมก็ไม่เป็นเพราะฐานเป็นลบอันที่5นี่เป็น exponential ไหมก็ไม่เป็นเพราะฐานเป็น1ฐานเป็น1เป็น0เป็นลบไม่ได้เข้าใจนะครับจะไม่เป็น exponential โอเคเนาะเรียนนะอ้าวเรียนครับหมายเหตุจดจำทำความเข้าใจนิดนึงนะครับนี่คือความหมายของ exponential เอาไหนนักเรียนลองดูโจทย์บนกระดานครับฟังก์ชัน A B C D E ถามว่ามีกี่ข้อที่เป็น exponential ครับ A B C D E ครับถามว่ามีกี่ข้อครับที่เป็น exponential เรียนคิดสิคิดสิแล้วตอบมาสิมันมีกี่ข้อที่เป็น expo มาดูฟังก์ชัน a y เท่ากับ5กำลัง x ฐานคือ5เป็น exponential ไหมครับเรียนครับเป็นไหมเป็นครับเรียนครับเรียนครับจะดูว่าเป็น exponential หรือไม่เนี่ยก็ให้ดูว่าสมการมันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a กำลัง x ไหมแล้วสำคัญสุดๆคือ a ต้องไม่เป็นอะไรนะ a ต้องไม่เป็นอะไรนะ1 0 ลบ a ต้องไม่เป็น1 0 ลบอันนี้ a เป็น5อ้าวก็ไม่ได้เป็น1 0 ลบนี่ใช่ไหมเพราะนั้นอย่างนี้ก็เป็น exponential b เป็น exponential ไหมครับเรียนครับเป็นเพราะว่าฐานคือ3ส่วน2อ้าวก็ไม่ได้เป็น1 0 ลบนี่ใช่ไหมครับก็เป็นข้อ c นี่เป็น exponential ไหมครับไม่เป็นเพราะฐานมันคือเลขอะไรครับ0 d dog เป็น expo ไหมครับไม่เป็นเพราะฐานติดลบ y นี่เป็น exponential ไหมครับไม่เป็นเพราะฐานเป็นอะไรครับ1ตกลงที่เป็น exponential มีกี่ข้อครับเรียนครับ2ข้อเองโอเคนะครับมี2ข้อเองอ้าวจดไปจำไปนะครับทีนี้เนี่ยเรียนครับฟังก์ชัน exponential เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีอยู่2แบบย่อยฟังก์ชัน exponential นะครับมีอยู่2แบบย่อยๆ1เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบเพิ่ม2เป็นฟังก์ชันแบบลดเรามาดูทีละอย่างครับว่าแต่ละแบบมันคืออะไรฟังก์ชันแบบเพิ่มนั้นคือไอ้แบบที่เมื่อ x เพิ่มขึ้นมันจะทำให้ y เพิ่มตามครับเมื่อ x เพิ่มขึ้น y มันจะเพิ่มตามครับครูยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าครูมีฟังก์ชันว่า y เท่ากับ2กำลัง x อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีสมการว่า y เท่ากับ2กำลัง x อย่างนี้เป็นต้นเรียนครับลองคิดเล่นๆแก้กลุ่มนะนักเรียนลองสมมุติให้ x เป็น1ลองสมมุตินะสมมุติให้ x เป็น1แล้วเพิ่ม x เป็น2เพิ่ม x เป็น3แล้วลองคำนวณหา y ดูสิ 2กำลัง1ก็จะได้ y เป็นอะไรครับได้ y เป็น2 2กำลัง2ก็ได้ y เป็นอะไรครับ4 2กำลัง3ก็ได้ y เป็นอะไรครับ8นั่นเลยสังเกตไหมว่า x ของเรามากขึ้นครับจาก1เป็น2เป็น3 x ของเรามากขึ้น แล้วคำตอบ y มันก็มากตามใช่ไหมครับ x เป็น1 2 3 y เป็น2 4 8 x เพิ่มขึ้น y ก็เพิ่มขึ้น ฟังก์ชันอย่างนี้ฮะเราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบเพิ่มเข้าใจนะครับเป็น exponential แบบเพิ่มอ่ะเรียงครับหมายเหตุรูดสีไปก่อนแล้วกันนะครับและนี่เป็น exponential แบบที่1ครับคือแบบเพิ่มนะครับ ก็จำง่ายๆครับไอ้ฟังก์ชันแบบเนี้ยเมื่อ x เพิ่ม y มันเพิ่มตามก้น x เพิ่ม y มันเพิ่มตามก้นเขาเลยเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบเพิ่มนะครับเรียนครับเอามันก็ไปตามนั้น ทีนี้ครูขอแถมไม่หน่อยนึงครับ ฟังก์ชันแบบเพิ่มเนี่ยถ้านักเรียนเอาไปเขียนกราฟนะเอาไปเขียนกราฟมันจะได้กราฟเป็นเส้นโค้งสูงขึ้นด้านขวา เส้นโค้งจะสูงขึ้นด้านขวา ก็ส่อแสดงให้เห็นว่าเมื่อ x มากขึ้นเมื่อ x เพิ่มขึ้นค่า y มันก็จะเพิ่มตามครับเรียนครับเมื่อ x เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น y มันก็จะเพิ่มตามเพิ่มตามเพิ่มตามอย่างเงี้ยฮะ x เพิ่ม y เพิ่มก็จึงถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเขียนกราฟแล้วจะได้อย่างนี้ และสำคัญสุดๆนะ เส้นกราฟของ exponential เนี่ยนะครับมันจะไปตัดแกน y ที่จุด 01 เสมอด้วยเส้นกราฟสูงขึ้นแล้วตัดแกน y ณจุด 01 เสมอด้วยโอเคนะเรียนนะอ้าวเรียนครับจดจำไปนิดๆ ทีนี้มาดู exponential แบบที่2แบบที่2นี่เขาเรียกว่าฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลดนั้นคือฟังก์ชันซึ่งเมื่อ x เพิ่มขึ้นมันจะทำให้ y น้อยลงครับ แปลกจริงๆเมื่อ x มากขึ้น y กลับจะน้อยลงกลับเรียนกลับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติครูมีฟังก์ชัน y เท่ากับ1/2ยกกำลัง x นักเรียนลองเอาไอ้สมการนี้มาคิดเล่นๆนะ y เท่ากับ1/2กำลัง x เนี่ยเอามาคิดเล่นๆนะ เรียนครับลองนะสมมุติให้ x เป็น1แล้วนักเรียนก็ลองเพิ่ม x ให้เป็น2เพิ่ม x ให้เป็น3แล้วนักเรียนลองคำนวณหา y ดูเล่นๆครับเรียน x เริ่มต้นจาก1แล้วก็เพิ่มเป็น2เพิ่มเป็น3แล้วคำนวณหา y เล่นๆเอา1/2กำลัง1ก็ได้อะไรครับ1/2 1/2กำลัง2ก็ได้1/4 1/2กำลัง3ก็คือ1/8ครับ1/8เรียนครับสังเกตไหมว่าถ้า x มากขึ้นมากขึ้น y ของมันกลับจะน้อยลงครับ1/2แล้วลดเหลือ1/4แล้วลดลงเหลือ1/8จะเห็นว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น y มันกลับจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเมื่อ x เพิ่ม y กลับจะลดลงฟังก์ชันอย่างเงี้ยเขาจึงเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบลดโอเคนะเอ้าในหนังสือมันอยู่ตรงไหนรูดสีไป และไอ้อย่างนี้เรียกแบบลดไอ้อย่างนู้นเรียกแบบเพิ่มนะ ทีนี้เนี่ยไอ้ฟังก์ชันแบบลดเนี่ยถ้านักเรียนเอาไปเขียนกราฟนะมันจะได้กราฟเป็นเส้นโค้งต่ำลงด้านขวาเส้นโค้งจะต่ำลงด้านขวา ก็สอแสดงให้เห็นว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้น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 เมื่อ x มากขึ้นมากขึ้น y มันกลับจะต่ำลงต่ำลงนะฮะ y กลับจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง y กลับจะต่ำลง เมื่อ x เพิ่มขึ้น y กลับจะลดลงไอ้ฟังก์ชันอย่างเงี้ยเขาจึงเรียกเป็นฟังก์ชันแบบอะไรครับลดโอเคนะครับเรียกเป็นฟังก์ชันแบบลดเขียนกราฟแล้วจะได้ต่ำลงด้านขวา แต่ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันแบบลดหรือแบบเพิ่มก็ตามมันจะไปตัดแกน y ที่จุด01เสมอครับเรียนมันจะไปตัดแกน y ตรงจุด01เสมอโอเคนะอ้าวระบายสีไป แล้วก็สรุปนะครับฟังก์ชัน expo มีกี่แบบเรียนทบทวนอีกทีมีกี่แบบครับ2แบบคือแบบเพิ่มกับแบบอะไรครับลดความหมายของแต่ละแบบก็ดังแสดงบนกระดานนะครับ ทีนี้เนี่ยเรียนครับเวลาข้อสอบเขาออกมาถามนะค่อนข้างจะถามกันตรงๆไปเลยครับว่าฟังก์ชันอันเนี้ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดฟังก์ชันไอ้อย่างเงี้ยเป็นฟังก์ชันลดหรือเพิ่มค่อนข้างจะถามตรงเลย แล้วเราจะดูไงว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดจะดูไงเขาบอกว่าให้ดูเฉพาะที่ฐานก็พอละ ดูเฉพาะที่ฐานก็พอละ เรียนจำไว้นะ ถ้าฐานมีค่ามากกว่าหนึ่ง มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มทันทีครับจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มทันทีครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ฐานเป็น2เห็นไหมฐานเป็น2แล้ว2มากกว่า1ใช่ไหมครับ2มากกว่า1ใช่ไหมครับใช่เพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยเป็นฟังก์ชันแบบเพิ่มทันที แต่ถ้าฐานมีค่าน้อยกว่า1ถึง0ฐานมีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง1อย่างเช่นอันนี้1ส่วน2 1ส่วน2นี่มีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง1นะฮะ อย่างเนี้ยฟังก์ชันจะเป็นฟังก์ชันแบบลดทันทีเพราะนั้นจะดูว่าเพิ่มดูว่าลดให้ดูที่ฐานเอา ถ้าฐานอยู่ระหว่าง0ถึง1จะเป็นฟังก์ชัน ลดแต่ถ้าฐานมากกว่า1เมื่อไหร่จะเป็นฟังก์ชันแบบเพิ่มโอเคนะเอ้าสรุปไปจดไปจำไป เสร็จแล้วให้เวลานักเรียนทบทวน20วินาทีอันนี้จบแล้วนะเนี่ยฟังก์ชัน exponential จบหมดแล้วนะเนี่ยจบหมดแล้วทฤษฎีมีแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปทำโจทย์นิดหน่อย มาไหนนักเรียนดูโจทย์ข้อนี้หน่อยครับ A B C D ถามว่ามีกี่ข้อครับที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มครับนี่ครับมีกี่อันครับที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มคิดซิคิดซิคิดซิ เรียนครับจะดูว่าเพิ่มว่าลดให้ดูที่ฐานให้ดูที่ฐาน ถ้าฐานมากกว่า1ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบอะไรครับเพิ่ม แต่ถ้าฐานอยู่ระหว่าง0ถึง1ก็จะเป็นแบบอะไรครับลด ถ้าเป็นเช่นนั้นมาช่วยกันคิดช้าๆ y เท่ากับ5กำลัง x ฐานเป็น5มากกว่า1ใช่ไหมมากกว่า1ใช่ไหมใช่แสดงว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันแบบอะไรครับเรียนครับเพิ่ม y เท่ากับ1ส่วน7กำลัง x 1ส่วน7นี่มันอยู่ระหว่าง0ถึง1ใช่ไหม ถ้าอยู่ระหว่าง0ถึง1ก็เป็นฟังก์ชันแบบอะไรครับเรียนครับลดโอเคนะครูทำเสร็จไป2ข้อละเอาทำต่อเองสิ C D E คิดสิคิดสิ C D E C เขาบอกว่า y เท่ากับรูท2กำลัง x รูท2เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 1.4 โดยประมาณใช่ไหมครับรูท2นี่ 1.4 แล้ว 1.4 เนี่ยมันมากกว่า1ใช่ไหม มากกว่า1นะครับ 1.4 มากกว่า1นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นฟังก์ชันแบบอะไรละเพิ่ม ต่อไป y เท่ากับ sin 45กำลัง x sin 45 คือรูท2ส่วน2ครับ รูท2ก็คือ 1.4 หาร2เสียดีๆเหลือแค่ 0.7 กำลัง x เนี่ยฮะ sin 45 เนี่ยมันคือ 0.7 ยกกำลัง x แล้ว 0.7 นั้นอยู่ระหว่าง0ถึง1ใช่ไหม แสดงว่าไอเนี่ยเป็นฟังก์ชันแบบอะไรครับเรียนครับลดจริงไหมครับเป็นฟังก์ชันแบบลดโอเคนะ เอ้าเหลือ elephant คิดสิ elephant เนี่ยมันเพิ่มแล้วมันลดคิดสิ หมดเวลาตอบ elephant เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดครับเพิ่มหรือลดตอบ บางคนบอกลดบางคนบอกเพิ่มเรียนครับโจทย์ข้อนี้มีอะไรน่าใส่ใจนิดนึง y เท่ากับเศษ1ส่วน2กำลังลบ x กำลังติดลบเนี่ย ห้ามคิดห้ามคำนวณต้องเปลี่ยนเลขชี้กำลังให้กลายเป็นบวกซะก่อน แล้วทำยังไงไอ้ลบ x นี่จะกลายเป็นบวก x ทำยังไงเราเรียนมาแล้วจากเรื่องเลขยกกำลังอยากเปลี่ยนให้เป็นบวกก็แค่ทำอะไรครับกลับเศษส่วน1ส่วน2ก็เปลี่ยนเป็น2ส่วน1แล้วกำลังก็จะกลายเป็นบวก x ไปจริงไหมเอ่ย แล้ว2ส่วน1มันก็คือ2นั่นแหละ2ส่วน1ก็คือ2นั่นแหละ แล้ว2เนี่ยมันมากกว่า1ใช่ไหมมากกว่า1ใช่ไหมถ้ามากกว่า1ก็เป็นฟังก์ชันแบบอะไรไปครับเด็กครับเพิ่มจบละตกลงนับซิมีเพิ่มกี่อันครับ1 2 3อันโอเคไหมครับมีฟังก์ชันเพิ่ม3อันลด2อันเขาถามว่าฟังก์ชันเพิ่มมีกี่อันก็ตอบ3อันจบเรียบร้อยเช็คซิ ไหนมาดูข้อต่อไปอีกสิครับบนกระดานนี่ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับเรียนครับ10กำลังร้อยขออภัย100กำลังร้อย10กำลังพันพันกำลัง10ถามว่า ใครมีค่าน้อยสุดใครมีค่ามากสุดให้เรียงลำดับครับเรียนครับเอาคิดสิคิดสิคิดสิ เรียนครับโจทย์ข้อนี้ดูครูก่อนนะครับเรียนครับเขาให้นักเรียนทำการเปรียบเทียบว่าไอ้ร้อยกำลังร้อย10กำลังพันนะครับแล้วก็พันกำลัง10เนี่ยใครมีค่าน้อยสุดใครมีค่ามากสุดให้ทำการเรียงลำดับ เรียนครับนักเรียนอยากจะเปรียบเทียบไอ้พวกนี้นะ อันดับแรกคือนักเรียนจะต้องทำฐานของทุกตัวให้เท่ากันก่อน พอฐานมันเท่ากันปั๊บถึงจะรู้ถึงจะดูออกว่าใครมันมากใครมันน้อย และทำยังไงฐานมันถึงจะเท่ากัน ครูทำให้ดู sample ให้ดูนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น10ร้อยยกกำลังร้อยครูขอดัดแปลง อันว่าเลขร้อยข้างล่างครับเลขร้อยข้างล่างครูขอเขียนเป็น10ยกกำลังสอง ร้อยที่อยู่ข้างล่างนี่นะฮะเขียนเป็น10กำลังสองแล้วซ้อนกำลังอีกร้อย กำลังซ้อนกันนี่ท่านให้เอาไปทำอะไรกันกำลังซ้อนกันเอาไปคูณกันมันก็จะกลายเป็น10ยกกำลังสองคูณร้อยก็กลายเป็น10กำลังอะไรนั่นเองครับเรียนครับ200เก็บไว้ในใจเดี๋ยวอย่าเพิ่งลอกดูครูต่อก่อนไอ้นี่กลายเป็น10กำลัง200 10ยกกำลังพันนั้นเอาไว้เหมือนเดิมไม่ต้องยุ่งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ10กำลังพันน่ะเฉยไปเฉยไป และสุดท้ายพันกำลัง10ครูขอดัดแปลงที่ 1,000 1,000 นั้นครูขอเขียนเป็น10ยกกำลัง3 10กำลัง3ก็คือ 1,000 แล้วซ้อนกำลังอีก10กำลังซ้อนกันก็ต้องเอาไปคูณกันใช่ไหมก็จะกลายเป็น10ยกกำลัง3คูณ10ซึ่งก็เท่ากับ10ยกกำลังอะไรนั่นเองครับเรียนครับ30นั่นเองโอเคไหม เสร็จแล้วนักเรียนมาดูไอ้ตัวสุดท้ายที่ครูปรับแต่งเสร็จแล้วจะเห็นว่าฐานเป็นอะไรหมดเลยครับฐานเป็น10หมดเลยใช่ไหม นี่ไงครูถึงบอกว่าเราต้องทำฐานให้มันเท่ากันก่อน อย่างเงี้ยฐานเป็น10เท่ากันหมดแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นนักเรียนดูที่กำลัง ไอ้นี่กำลัง30ไอ้นี่กำลังพันไอ้นี่กำลัง200ดูแต่กำลังก็รู้แล้วว่าใครมันน้อยสุดครับตัวไหนน้อยสุดนะ ตัวเนี้ยน้อยสุดละพอยกกำลังแค่30จริงไหม ไอ้ตัวนี้กลางๆครับเพราะยกกำลังแค่200แต่ไอ้ตัวนี้มากสุดครับเรียนครับเพราะยกกำลังตั้งเท่าไหร่ครับพัน ทำให้ฐานมันเท่ากันพอฐานเท่ากันปั๊บดูกำลังก็จะรู้แล้วไอ้ตัวนี้น้อยตัวนี้กลางตัวนี้มากโอเคนะ เพราะฉะนั้นเรียงลำดับสิครับจากน้อยสุดไปมากสุดใครน้อยสุดครับใครน้อยสุดครับตัวนี้น้อยสุดใช่ไหม ไอ้ 1,000 ยกกำลัง10นี่น้อยสุด ใครอยู่ตรงกลางครับใครอยู่ตรงกลางครับไอ้นี่อยู่ตรงกลางครับ100ยกกำลัง100นี่อยู่ตรงกลางแล้วใครมากสุดครับเรียงครับ10กำลังพันเนี่ยมากสุดใช่ไหมครับเรียงลำดับจากน้อยไปมากจึงได้เช่นนี้โอเคนะ อย่าลอกครับเรียนครับอย่าลอก ดูกลไกให้เข้าใจเสร็จแล้วทำใหม่เองครับ ดูกลไกว่าครูทำให้ฐานมันเท่ากันแล้วครูก็เปรียบเทียบได้เอ้าทำเองสิครับเรียนครับ เอาแล้วก็จำไว้นะครับต่อไปอยากจะเปรียบเทียบว่าใครมากใครน้อยเนี่ยอันดับแรกก็ทำให้ฐานมันเท่ากันแล้วก็ดูกำลังเอานะครับเรียงครับ มาข้อต่อไปอีกสิครับเรียนครับเอา ก็ถามครับว่าบนกระดานเนี่ยนะใครมันน้อยใครมันมากให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากอ้าวนักเรียนลองนั่งคิดข้อนี้หน่อยสิจะทำอย่างไร ลองสิ เอางี้ดูครูนะอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งลอกนะดูอย่างเดียว มันมี7ยกกำลัง15รูท7 5ยกกำลัง25รูท7แล้วก็9ยกกำลัง10รูท7ให้ทำการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ข้อเมื่อกี้ครูบอกว่าจะเปรียบเทียบได้ต้องทำให้ฐานมันเท่ากันก่อนใช่ไหมทำให้ฐานเท่ากันก่อน แต่ข้อนี้ทำให้ฐานเท่ากันคงลำบากทำให้ฐานเท่ากันคงจะยาก ครูแนะนำครับ ก็ทำให้เลขชี้กำลังมันเท่ากันก็ได้ ทำให้เลขชี้กำลังเลขชี้กำลังให้มันเท่ากันก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเปรียบเทียบกันทีหลัง อย่างอันเนี้ยแล้วทำยังไงจะให้เลขชี้กำลังมันเท่ากันนะทำยังไงดูครูนะ7ยกกำลัง15รูท7ครูขออนุญาตเขียนใหม่ฮะขออนุญาตเขียนใหม่ขอเขียนเป็น7ยกกำลัง3แล้วซ้อนกำลัง5รูท7เช่นนี้ เรียนครับจริงๆกำลังซ้อนกันเอาไปคูณกันนักเรียนเอา3คูณ5มันก็เป็นอะไรครับ15แต่ครูไม่เอาครูขอแบ่งเป็น7กำลัง3ซ้อนกำลัง5รูท7เสร็จแล้วเรียนหา7กำลัง3ให้ครูหน่อย7กำลัง3ก็คือ7คูณกัน3ตัวใช่ไหม7คูณกัน3ตัวใครมีเครื่องคิดเลขลองคูณดูสิคูณแล้วได้เท่าไหร่7คูณกัน3ตัวเท่าไหร่ได้340 40เท่าไหร่วะเนี่ยดูกันนะ343ครับเนี่ยครับได้343 7ยกกำลัง3เนี่ยนะครับเนี่ยครับมันจะได้343แล้วยกกำลัง5รูท7เสร็จไปตวง แล้ว5ยกกำลัง25รูท7ล่ะขอเปลี่ยนครับ ขอเปลี่ยนเป็น5ยกกำลัง5คูณกับ5รูท7จริงๆนักเรียนเอา5คูณ5มันก็ได้เท่าไหร่นั่นแหละครับ25แหละแต่ไม่เอาครูขอเขียนเป็น5ยกกำลัง5แล้วซ้อนกำลังเท่านี้ เรียนครับเสร็จแล้วเรียนหาเฉพาะ5กำลัง5 5กำลัง5คือเอา5คูณกัน5ตัวใครว่างๆคูณไปนะครับมันจะได้ 3,125 ครับเนี่ยครับได้ 3,125 เพราะฉะนั้นไอ้ตัวในวงเล็บเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็น 3,125 แล้วยกกำลังด้วย5รูท7บางคนจับไตครูได้แล้ว สาเหตุที่ครูต้องดัดแปลงอย่างนี้อย่างนั้นก็เพื่อให้กำลังมันเป็นไงกันครับเพื่อให้กำลังเป็นไงกันครับเท่ากันใช่ไหมครับกำลังเป็น5รูท7กำลังเป็น5รูท7กำลังมันจะเท่ากัน เฮ้ยถ้างั้นวัดแววไหวพริบ9ยกกำลัง10รูท7ไหนเธอเดาใจครูสิครูจะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรครูจะแปลงโฉมให้มันเป็นอะไรมันถึงจะไปต่อได้เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอะไร9ยกกำลังอะไร2กับอะไรครับ5รูท7จริงไหมก็เพื่อให้กำลังมันเท่ากันนี่ไงใช่ไหมครับให้กำลังมันเป็น5รูท7เท่ากันนี่ไง เอ้าก็เลยเปลี่ยนเป็น2กับ5 2คูณ5ก็คือ10นะ2คูณ5ก็คือ10นะแต่เปลี่ยนเป็น5รูท7อย่างนี้ แล้วนักเรียนก็หาเฉพาะ9กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ9กำลัง2ได้อะไรครับ81แล้วซ้อนกำลัง5รูท7เห็นไหมพอมาถึงตัวเนี้ยกำลังเท่ากันหมดเลยครับ5รูท7 5รูท7 5รูท7กำลังเท่ากันหมด พอกำลังเท่ากันหมดนี่ก็ตัดสินได้แล้วว่า81 3,125 343ใครน้อยสุดครับบนกระดานนี่ใครน้อยสุด ก็ไอ้81เนี่ยน้อยสุดแล้วจริงไหมครับ ส่วนไอ้ตัวนี้กลางๆครับ343นี่กลางๆส่วนไอ้ตัวนี้เยอะสุดครับเรียนครับมากที่สุดครับ3,125นี่มากสุดละ เพราะนั้นเรียงลำดับจากน้อยไปมากตัวนี้น้อยสุดนะครับ9ยกกำลัง10รูท7นี่น้อยสุด ตัวนี้อยู่กลางๆใช่ไหมครับเนี่ยกลางๆใช่ไหมครับตัวนี้อยู่กลางๆนะครับ7 5 15รูท7นะฮะ ส่วนไอ้ตัวนี้เยอะสุดใช่ไหมครับ5ยกกำลัง25รูท7อันนี้เยอะสุดเรียงลำดับจึงได้เช่นนี้ เอ้าเรียนครับทำเองสิครับเรียนครับทำเองสิอย่าลอกนะอย่าลอกนะทำเองนะ เรียนครับไอ้ที่ครูสอนนี่คือเบสิกพื้นฐาน เป็นวิธีการคิดเบื้องต้น จะให้ดีจะให้ชำนาญเนี่ยอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับสำคัญที่สุดคือแบบฝึกหัดท้ายบทนั่นแหละมานั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยนะเรียน1 ชั่วโมงควรกลับไปนั่งทำแบบฝึกหัดคิดด้วยตนเองวิเคราะห์โจทย์ด้วยตนเองเนี่ย2 เท่าตัวครับ ก็อย่างน้อยก็2 ชั่วโมงถ้าเธอเรียน1 ชั่วโมงก็ต้องไปทำเอง2 ชั่วโมงถึงจะเก่งนะครับก็ฝากด้วยนะฮะฝากไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ